บรรยากาศที่ตลาดสดเทศบาลเมืองเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ค่อนข้างเงียบเหงา บรรดาพ่อค้าแม่ค้าภายในตลาดสด ก็ต่างเร่งจำหน่ายสินค้าให้หมด โดยเฉพาะของสดอย่างพวกเนื้อ หมู ไก่ ปลา รวมถึงผักต่างๆ เริ่มทยอยเก็บสินค้าออกจากแผงขายชั่วคราว ตามมาตรการผ่อนปรนของเทศบาลที่ให้ขายและทยอยเก็บสินค้า ข้าวของออกจากตลาดให้หมดภายในวันนี้ แต่ก็ยังคงมีประชาชนบางส่วนยังคงเดินทางเข้ามาซื้อของภายในตลาดสด เพราะยังไม่ทราบว่าศูนย์ปฏิบัติการเทศบาลเมืองเบตงมีคำสั่งปิดตลาดสดเทศบาลเมืองเบตง ระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อทำความสะอาดครั้งใหญ่ หลังพบพ่อค้าแม่ค้าติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วจำนวน สิบสี่ ราย จากการตรวจด้วย Antigen Test Kit นายสกุลเล็งลักกุล นายกเทศมนตรีเมืองเบตง ในฐานะประธานศูนย์ปฏิบัติการเทศบาลเมืองเบตง ได้ประกาศปิดตลาดสดเทศบาลเมืองเบตง เป็นระยะเวลา เจ็ด วัน ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะเปิดขายตามปกติในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หรือจนกว่าสถานการณ์จะเป็นปกติ ทั้งนี้หากมีการเปลี่ยนแปลงจะประกาศให้ทราบต่อไป ทั้งนี้ให้ผู้จำหน่ายสินค้าในตลาดทุกคน เก็บกวาดทำความสะอาดแผงจำหน่ายสินค้าของตนเอง หรือทิ้งสินค้าหรือวัสดุอื่นๆ ที่ไม่ใช้แล้ว และเก็บสินค้าของตนเองให้มิดชิด ป้องกันการสูญหาย ซึ่งในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป จะมีการทำความสะอาดตลาดสดเทศบาลเมืองเบตงครั้งใหญ่ ทั้งตลาดสด ให้ผู้จำหน่ายสินค้าในตลาดสดทุกคนส่งตัวแทน ร่วมทำความสะอาดแผงของตนเอง สำหรับผู้ประกอบการร้านค้าในตลาดสดขอให้เข้ารับการตรวจ เอ ที เค ในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ อาคารตลาดสดชั้น สอง หากผู้ประกอบการร้านค้าท่านใดไม่เข้ารับการตรวจ เอ ที เค ในวันดังกล่าว ทางเทศบาลเมืองเบตงจะพิจารณาไม่อนุญาตให้ขายสินค้าในตลาดสดเทศบาลเมืองเบตง